พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านบึงหล่มหมู่ที่ 10 ตำบลถาวรวัฒนาอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรได้เริ่มต้นจากการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงมาก่อน และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตทุกครัวเรือน จากนั้นก็ได้มายกระดับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบกินดีอยู่ดีในปีพ.ศ. 2562 จากนั้นก็ได้นำศาสตร์พระราชาในการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามาปรับใช้ในชุมชนจึงได้ยกระดับมาเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้ประเมินศูนย์เรียนรู้การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านบึงหล่มหมู่ที่ 10 ยกระดับขึ้นเป็นศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาซึ่งศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนนี้ก็จะมีโครงการของการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเชื่อมโยงเพื่อให้เพิ่มฉีดความสามารถของผู้นำชุมชนได้มีความสามารถในการบูรณาการการพัฒนาชุมชนไปสู่การพึ่งตนเองได้ และเพื่อให้เกิดพลังในชุมชนในการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร สร้างความมั่นคงให้กับสังคม และก็สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน นี่คือศาสตร์ของพระราชาที่จะไปตอบสนองการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ยุติความอดอยากหิวโหย สร้างความมั่นคงในด้านอาหาร และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สามารถพึ่งตนเองได้เกิดความรักความสามัคคีและเกื้อกูลกันในชุมชนครับ
พร้อมเสียสละ
ผู้นำ
ต้องทำก่อน ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือการเป็นผู้นำต้นแบบนะคะผู้นำการด้านการพัฒนาคือเราต้องสร้างความมั่นคงก็คือเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะคะก่อนที่เราจะเผยแพร่สู่ชุมชนกระบวนการของเราก็จะมีการจัดทำแผนนะคะเพื่อรองรับแล้วก็ ตอบสนองความต้องการว่าในกลุ่มของเราในชุมชนของเราต้องการอะไรนะคะแล้วก็มีการปรึกษาหารือก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติการจริงนะคะแล้วก็จะมีการวางแผนอย่างเป็นระบบนะคะต่อจากนั้นก็จะมีการลงมือทำเพื่อจะให้กระบวนการของเราเนี่ยการผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยได้สู่ความมั่นคงทางอาหารก็มีการเช่น ง่ายๆเลยก็คือการปลูกผักในครัวเรือนมากกว่า10ชนิดนะคะเพื่อ ให้มีความมั่นคงทางอาหารแล้วก็ตอบโจทย์ในยุคโควิด -19 เนี่ยก็จะมีการเพิ่มสมุนไพรเข้ามานะคะซึ่งให้ใกล้บ้านนะคะใกล้บ้านใกล้ใจเป็นตู้เย็นหลังบ้านนะคะสร้างความมั่นคงอาหารที่ยั่งยืนนะคะซึ่งสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะคะ วิสัยทัศน์ ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนมุ่งเน้นที่การบริหารจัดการคนค่ะแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะพร้อมทั้งอุปกรณ์แล้วก็การบริหารจัดการของศูนย์นะคะเพื่อที่จะพัฒนาศูนย์เป็นศูนย์ที่สามารถให้ผู้ที่มีความสนใจต้องการเรียนรู้นะคะในเรื่องของศาสตร์พระราชาเข้ามาเรียนรู้ ได้มีการฝึกปฏิบัติจริงนะคะจากศูนย์จิตอาสาซึ่งมีวิทยากรเครือข่ายมากความสามารถนะคะที่จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ชุมชนแล้วก็บุคคลทั่วไปที่สนใจนะคะที่จะเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์จิตอาสาของเรานะคะ
คุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตคิดทำดี
ก็3สร้างนะคะ เพราะว่าสร้างที่1นี้ก็คือสร้างศูนย์เรียนรู้เพื่อ เป็นศูนย์กลาง ที่ให้จิตอาสาหรือว่าผู้นำนี่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ฝึกทักษะฝึกตัวเองเพื่อต่อยอดไปถึงเครือข่าย สร้างอาหารนี่ก็คือป่า5ระดับนะคะแต่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ซึ่งใครที่อยู่ในหมู่บ้านหรือ ขาดแคลนอาหารก็สามารถมาเด็ดผักในที่ปลูกไว้เนี่ยตามรั้วต่างๆทุกบ้านเนี่ย เด็ดไปกินได้เลยฟรีๆนะคะไม่ได้เสียตังค์ก็คือนี่คือรั้วกินได้ของ หมู่บ้าน สร้างที่3ก็คือสร้างความ เขาเรียกสิ่งแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมเรานี่ก็ต้องสะอาดสดชื่นแล้วก็บริสุทธิ์ แม้แต่ ขยะกำจัดขยะมูลฝอยก็คือในสิ่งแวดล้อมเราก็ต้องทำทุกครัวเรือนค่ะแยกขยะก็คือขยะเปียกขยะแห้งขยะอันตรายอันนี้เราก็สานต่อแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าถ่ายทอดให้แต่ละชุมชนหรือว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยคือสะอาด สิ่งแวดล้อมก็ต้องดีอากาศก็ต้องสดชื่นบริสุทธิ์นี่ก็คือ หมู่บ้านของเราค่ะ
ยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาส
มุ่งมั่นทำด้วยจิต
ค่ะแรงบันดาลใจของศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนนะคะเพื่อมุ่งเน้นให้ชุมชนเข้มแข็งนะครับสามารถพึ่งพาตนเองได้สร้างความมั่นคงทางอาหารสิ่งแวดล้อมและความมั่นคงที่ยั่งยืนนะคะในชุมชนสามารถนำความรู้นะคะแล้วก็ส่งต่อยังพี่น้องที่มีความสนใจในการเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนค่ะ
ครับในนามของคณะกรรมการศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง7ภาคีเครือข่าย และผู้ที่เกี่ยวข้องก็หวังว่าคงจะได้เป็น สถานที่หรือแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์พระราชาทางศูนย์ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่จะสนใจที่จะมาเรียนรู้ครับ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา